สวัสดีครับ
ครับ
อยู่กับพวกเรา
เรา
แบ็คลิม
ลิมลิมลิม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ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 ้ย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วแล้วแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่เอาใหม่ได้ปะ
เอาใหม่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  เอาใหม่ปะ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 ยัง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 
ยัง ไม่ใช่
ไอ้สัตว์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  เข้าเรื่องดีกว่า
เอาเรื่อง
โอ้ นี่เอาหาไปถึงไหน
สวัสดีนะสวัสดี
อ่า
พี่น้องทุกคนสำหรับ200วิวอันแรกนะ
อืม
กูเป็นคนชอบบอลไหมเราชอบบอลไหม
กูไม่เท่าไหร่แต่ว่าจะมวยมากกว่ามันก็นักมวยเก่าไงแต่บอลก็ดูได้ดูได้แต่มึงชอบบอลนะดิ
อ๋อ ผมไม่อยากจะคุย
โอ้โหแสดงว่านักบอลเก่าเลยสิเนี่ย
ผม ใช่ผมไม่อยากจะคุยหรอกเรื่องพวกนี้
โอ้โหเอ้ย
ผมไปค้าแข่งที่อังกฤษ7 ปี
อังกฤษเลย
ใช่ครับ7 ปี
ทำไมไม่ค่อยเห็นหน้า
สแตมบอร์ด
ที่นู่นเลย
ใช่ครับ
อุ้ยน่าฟังน่าฟัง
7 ปี
ขยับอีกก่อน
ใช่ ผมไปค้าแข่งที่อังกฤษ7 ปี
7 ปีเลยเก่งแล้วสิ
ตอนแรกก็ไปแบบว่าขาแข้งก่อน
อ่า
ขาแข้งโต
เป็นไงเป็นโรคเท้าช้างไง
เปล่าไปปั่นจักรยานปั่นจักรยานปั่นจักรยานสามล้อ
อ๋อมาจากการ แล้วเราต้องแบบเตรียมร่างกายอย่างนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ จักรยานสามล้อสมัยก่อน
โอเค
ชอบจักรยานสามล้อเอาวัฒนธรรมไป
เดี๋ยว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 ปั่นจักรยานเลยนะ
จักรยานสามล้อ
สามล้อที่อังกฤษ
ที่อังกฤษ
มีด้วยเหรอเออน่าจะมีแหละมั้ง
ใช่เขาชอบที่นู่นเขาชอบ
ตอนที่นู่นมีใช่ไหมผมไม่เคยไปอังกฤษผมไม่รู้หรอก
ใช่ ผมไปทำธุรกิจอยู่นู่นไง
มีธุรกิจด้วย
ใช่
อ๋อโอเค
ธุรกิจไอ้จักรยานสามล้อเนี่ยเป็นวิ
วิน
นจักรยานสามล้ออ่ะอยากนั่งเที่ยวชมอะไรก็ได้
วินสามล้อ อ๋อ
จักรยานปั่นจักรยานเอ้ย
เออเออ
สี่ล้อสี่ล้อมันสี่ล้อ
สี่หรือสาม
สี่
สี่
ใช่
เออ
หน้าสองหลังสองกลายเป็นสี่
อ๋อแต่ปั่นน้อยนะ
โอเค ใช่ปั่นเอา
เออเออ
ปั่นให้ตอนนั้นปั่นให้ เออ ป๋าแรม
ป่าแลม
ใช่ป๋าแรมผมปั่นส่งไปที่
เนาะ ปั่นไปส่งเขา
ใช่ครับที่สโมสร
นี่นี่มึงไป7 ปีมึงทำอะไรมึงเนี่ยยังไม่ได้ค้าแข่งเลยเนี่ย
ใช่ค้างแต่ปั่นแล้ว
อ๋อ
ปั่นเดี๋ยวนี้ปั่นไปแล้วปั่นไป
Okay.
เออ
แล้วผมปั่นไปส่งทุกวันรับเขาหน้าบ้าน ตอนนั้นเขายังไม่ค่อยดังอะไรเขาเพิ่งเข้าสโมสรผม
เออ อ๋อเพิ่งมาใหม่
ไม่ใช่ผมไปรับเขาหน้าบ้าน
เออ
ปั่นไปสักปีแข้งโต
แข่งโตแล้วดิ
ใช่ป๋าแรมเห็นโอ้ยแข้งโตยังไงชวนใช่
เห็นแวว เห็นแววเออ
ชวนเข้าสโมสรไหม
เออมันต้องอย่างนี้แล้ว
ผม ก็ของครับ
เออต้องอย่างนั้นนี่เราได้โอกาสได้ไหมล่ะ
ของครับ ให้เงินเดือนแสนกว่า
เออ
ให้เดือนแสนกว่า
ไปเข้าสโมสรแล้วเราเป็นนัก
ไป
ไปทำอะไรทีนี้
ไปก็คือว่ารอบสนามอะฮะตอนนั้นแรก
ตอนนี้เริ่มแล้ว
ตัดหญ้าไปก่อน
ตัดหญ้า
ตัดหญ้า
มึงยังไม่ได้เล่นบอลเลยเนี่ย
ยัง
อ๋อเขาอาจจะให้ไปดูไปแบบศึกษาก่อน
ก็ต้อง ใช่ ไปทีละขั้น
อันนี้ตัดหญ้า
ไปทีละขั้น
มาที่แรกมันก็ปั่นสามล้อแล้วตอนนี้ตัดหญ้าอยู่ยังไม่ได้เตะใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ยัง
อ่า
ฮะ ตัดไปตัดมา เสี่ยหมีเห็นเสี่ยหมีเห็น
เสียหมี
เสี่ยหมีเห็นเจ้าของสโมสรเห็น
เออ เออ
เรา
เออ
เราก็ นอบน้อมถ่อมตน
อืม
แล้วเราก็เดินเข้าไปบอกเฮ้ยมีอะไรครับอะไรอย่างนี้เขาเรียกมาอย่างนี้ไง
เขาเรียกเลยไหมเนี่ย
ใช่เขาเรียก
เขาเรียกส่วนตัวเลยดิ
ใช่เขาเรียกคุยส่วนตัว
ใกล้แล้วใกล้จะได้เตะบอลแล้ว
ที่ห้องเลยห้องบอร์ดบริหารเลย
บ้า
ห้องบริหารเลย
ธรรมดาที่ไหนเนี่ยเรียกส่วนตัวเลย
เขา ใช่ครับเรียกส่วนตัวเลย
แสดงว่าเห็นแววจริงแล้ว
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปชงกาแฟหน่อยนะ
โอ้ยจัด เรียกชงกาแฟ
ใช่ครับผมชงกาแฟ
ไม่ได้คุยเรื่องบอลเลย
ตอนนั้นชงกาแฟเก่ง
อ๋อยังมาเก่งอยู่
ชงกาแฟเก่งอร่อยกาแฟเข้มดีเขาชอบ
เออ อืม
พอเลยชงเสร็จก็ พอชงเสร็จปุ๊บตอนนั้นแหละ
เริ่มคุยเรื่องบอลเนี่ยเลิก
ล งไปตัดหญ้าเหมือนเดิม
โอ้โห เมื่อไหร่ไม่ได้เตะบอลวะเนี่ยมึงอยู่7 ปีมึงเตะบอลยังเนี่ย
เดี๋ยว พอผมลงไปตัดหญ้าเสร็จปุ๊บ
อ๋อก็ยังให้ดูแบบให้ดูนิสัยดูอะไรงี้ก่อนหรือเปล่า
พอเขากิน กาแฟหมดแก้วเนี่ยพอกินกาแฟหมดแก้วเนี่ยเขาก็เห็นแวว
เออ อ่าเรียกไปแล้วทีนี้แหละเห็นแววแล้วเออ
เขาก็เรียกไป เรียก ไป ผมไปเก็บหญ้าไงตัดเสร็จแล้วผมกวาดเก็บหญ้าในสนาม
เออ เออ
เอาไปกองไว้เห็นแวว
เออเอ้ยมันต้องงั้นเนี่ย
เรียกผมไป ผมก็
ไปเราไปทำหลายอย่างเลย
บอกสวัสดีครับมีอะไรครับ ผมก็ชื้นใจชื้นแล้วเดี๋ยวผมต้องได้แน่นอน
ได้ เข้าร่วมสโมสรแน่
อ่า ใช่ครับ
อ่า
ผมก็ได้จริงๆมันก็ได้จริงๆไปเช็คเก้าอี้บนหาดสัก
ได้เข้าร่วมสโมสร โอ้โห ยังอีกเหรอวะ
ยังยังยัง
เอ้ย
ไปเช็คเก้าอี้บนอัฒจันทร์3 ปี
เขาอาจจะให้เราแบบ ศึกษาภายในสโมสรไปก่อนอย่างนี้หรือเปล่า
ว่า ตรงไหนโค้ชนั่งตรงไหนอะไรเงี้ยโค้ชนั่งตรงไหนตัวสำรองนั่งตรงไหนอะไรอย่างนี้
เออใช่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 เอออาจจะเป็นอย่างนั้น อันนี้ปีที่เท่าไหร่เนี่ยที่ว่าเริ่มจะเช็ดอันจันเนี่ยจะเช็ดโต๊ะใช่ไหม
5 ปีแล้ว
5 ปีแล้ว
ผมค้าแข่งได้ไปกี่ปีแล้ว
อ่า
พอเช็คอัฒจันทร์สักพัก เรียกลงมา เรียกลงมาแล้ว2
เออ
ปีหลังเรียกลงมา
เอาแล้วเอาแล้ว เรียกมาส่วนตัวเลยทีเนี้ยแบบ
ใช่ใช่
นี่เลย
อ๋อคราวนี้ผมได้เล่นแล้ว ได้เล่นเป็นตัวจริง
ได้เตะบอลเป็นตัวจริงสักที
ผมได้แต่ทอมือจริงเลย
เออ
นัดแรกให้ผมเสียบ
อันนี้เรื่อยๆนะปีอันนี้ปีเท่าไหร่ ที่ว่าไปเนี่ย
ปี2012ฮะที่ได้แชมป์ปี 2012
โอ
ที่ได้แชมป์นี่คือว่าผมเสียบ
อ่าเสียบ
โกเลยผมอยู่กองหลัง ตอนนั้นผมเล่นกองหลังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียบโก
ใช่ฮะ ถ้าเราเสียบโกไปเขาก็จะไม่มีโกเราใช้โกอื่นเป็นโก
อ๋ออันนี้คือเป็นแผน
เป็นแผนเสียบโกผมได้ใบแดง
Nope.
ผมมีประโยชน์แล้ว
เออ
ให้ผมไปเสียบโกให้กระโดดใช่ครับให้กระโดดถีบหน้า
เขาก็ไม่มีโกละ เออฉลาดฉลาดนี่มา
กระโดดถีบหน้าดังยุบไปนี่แล้วก็เลือดกำเดาไหลมานี่โกก็เลยออกไปบาดเจ็บ
สบายแล้วทีมเขาไม่มีโกสบายทีมเราสบายแล้ว
ใช่ เขาให้คนอื่นมาเป็นโกผมก็ทีมผมก็ยิง ยิงเยอะ
เออ
ยิงไป80 เมตร <laughs>
โอ้โห มึงเตะบอลแล้วมึงยิงปืนด้วยเนี่ย
ยิงไป80 เมตร
80 เลยเหรอ
พอเล่นไปเล่นมาถึง จบลีกแรกแล้วไปลีกสองโตแล้ว
อืม ยิงใน80 เมตรมึงได้เป็นแชมป์ไปเลยทางนั้นนะ
ใช่ ผมอยู่กองหลัง
อ๋ออยู่กองยังอยู่กองหลังอยู่
ใช่ครับกองหน้าส่งมาหากองหลังผมไม่ส่งใครผมเลี้ยงเลย
อ่า เลี้ยงเลย
ยิงใช่ครับยิง
จากกองหลังเลี้ยงไปยิงเลย
ใช่ครับ
ว้าเก่งนี่
ยิง ยิงยิงเลยชนคานแต่เข้าชนคานผมดีใจมากวันนั้นแต่ผมเป็นกองหลังที่ผมยิงได้แล้วผมดีใจมาก
อ่า เออ เออ เออ
ดีใจสไลด์
สไลด์แบบสไลด์พื้นใช่ไหมแบบดีใจจัดเลย
สไลด์ไปเลยให้คนดูชูสองนิ้ว
เออ
ไม้เสียบลูกชิ้นเข้านี่
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย ทำให้ชีวิต ที่ว่าค้าแข้งอยู่อังกฤษคือว่า
กำลังแบบกำลังรุ่ง
แล้วผมก็เลิกไปแขวนสตั๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแขวน มึงต้องเลิกเตะบอลเพราะไม้เตะลูกชิ้น
ใช่ใช่ผมเลิก
โอ้โหน่าสงสารเลยชีวิต
ทิ่มปอดฮะทิ่มปอดก็ระบบ
อ๋อที่ถึงบอลเลย
การหายใจไม่ค่อยดี
อ๋อ
เลิก แขวนสตั๊ด
อนาถายมา
แขวนได้วันเดียวฮะ
เป็นไงใจมันรักเราต้องกลับมาเตะต่อ
สตั๊ดหาย
เอาเหี้ยใครขโมยวะ โถ่เอ้ย
ไม่รู้ ผมไม่รู้ฮะ ไอ้สัส
เสื้อมึงสวยเว้ยซื้อมาจากไหนเนี่ย
ถามพ่อมึงด้วยไอ้สัส
โอ้ยเหี้ย